อ่าโอเคครับวันนี้อยู่กับรายการคลิปเมื่อวันนี้ก็มาอยู่กับ part ที่สิบเอ็ดกันแล้วโอเคคลิปนี้เรามาแก้แค้นกันนะครับโอเคคลิปเมื่อกี้เราเราก็ตายเละแล้วนะครับโอเค อ่าก็จะเห็นนะครับเพราะมันกลายร่างไปแบบนี้ครับเพราะว่า มัน อ่ะไม่ไม่พูดว่ามันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวคนไม่ชอบคำหยาบแล้วอันนั้นเดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าโอเค นะครับโอเคเขาถ้าวันนี้พูดคำหยาบมันจะไม่หนุกนะอ่ะผมขอพูดแล้วกันโอเคเอามา จะเอาจะเอาคำหยาบคำพูดอ่ะ หรือว่าคำสุภาพดีอ่ะเอาทั้งสองคำผสมรวมกันนั่นแหละดีที่สุดแล้ว โอเค อ่าโอเคครับเขาก็โดดลงไปครับหลงกระโดดลงไปเขาหนีผมจนกระโดดลงไปแล้วเขาก็ เลื่อนรถอ่าแล้วเขาก็เลยเป็นอย่างนี้โอเค มา เดี๋ยวแป๊บนึง นะ โอเค ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปปั๊บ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 มันไม่ มันไม่ถูกอ่ะมันไม่ถูกอ่ะ โอเคมันไม่ถูก ถ้าใช้ผลถ้าใช้สายฟ้ามันเอา ไม่เข้าอ่ะลูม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  ลูมมันไม่เข้าอยู่แล้วนี่นะ โอเคตอนแรกเราต้องรอให้เขามาตรงนี้รอให้เขารอให้เขามาตรงนี้โอเค ปุ๊บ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 โอเค ถ้าอันนี้ติดไฟแล้วก็จะอะไรวะก็จะติดไฟกันด้วยนะครับโอเคเขาบอกไว้เลย ปั๊บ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 เห็นไหม ไฟ ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอเค ปั๊บปั๊บเฮ้ยตก ตกตาย กระโดดกระโดดดุ้ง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 รีบไปรีบไปรีบไปไม่มีผลปีศาจละโอเคนี่เป็นผลปีศาจละไม่ใช่ละไม่ใช่ผลปีศาจละ ใช้มาหลายผลแล้วมันจะ เนี่ยโอเคใช้ใช้แอปเปิลทองอัพด้วยอ่ะ โอเคมันจะโกงเกินไปแล้ว โอเคมันมันไม่ใช่ จะ เป็นนักล่าเป็นไม่ใช่มันจะไม่ใช่โลกของโจรสลัดละ โจรสลัดคือโลกที่หาตัวเองนะ โอเคแต่ผมก็ทำให้โลกนี้มันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังเออที่อื่น โอเค ก็จะมี โอเคผมก็จะร้องเพลงเป็นบางครั้งด้วยครับโอเคเพื่อสร้างความสนุกใครไม่สนุกก็ตามใจ โอเคตามใจเลยครับใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียวก็ได้ ได้เลย เออแต่ผมทำไงดีเราไม่เรามีแต่หมัดเราจะไปสู้เขาได้ไง รอความตายของมันแล้วกัน จุดจบของมัน จุดจบของยุกิคือถูกไฟไหม้ โอเคเดี๋ยวเรากลับมากัน อ่าครับโอเครุจิแพ้ไฟใช่ไหม อ่ารุจิแพ้ไฟใช่ไหมโอเคผมก็เลยจัดให้เลยครับ แพ้ไฟเราก็ต้องใช้ไฟนะ มาไอ้หิ่งห้อย แล้วปืนแก๊ปเพลิง ไป เอ้ยเอ้ยติดโอเคลืมไป อันนี้เป็นนะ เอสหมัดเพลิงไงทนไฟทนทายาท เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บตกไปไปไปวะไปวะปืนปืนเพลิง หิ่งห้อยเพลิง ปุ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเปิดเปิดลงไปวะ ผมต้องหนีห่างจากมันก่อนครับมันตีครั้งเดียวผมตายโอเคผมไม่ได้เอาฮาคิราชันมาด้วย โอเคมันจะไม่สามารถได้นะครับผม ฮาคิราชัน อ่าโอเคครับกลับมากันต่อโอเควันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการเด็กเมอร์อ่าไม่ใช่ครับผมโอเค ปุ๊บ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  ไม่ตายไม่ตาย ช่างเลย ปุ๊บปุ๊บเราจะทำให้โลกนี้กลายเป็นน้ำแข็งกัน ไอเมค ไอแคนนอนไอไอไม่ใช่แล้วมันมันมันไม่ใช่อะไรวะมันไม่ใช่มันอีแล้ว ไอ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 มันเป็นของอะไรวะจำชื่อไม่ได้ของ เรื่องอะไรวะ มันจะจะทายเราต้องเป็นคนขับ ชีวิตมัน มืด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  พอพอพอ เราเอ้ย เอาหายไปไหน ขุดขุดขุด ขุดไม่ได้ อาชีพราชันกันมี เนาะมันไปไหนอ่ะ เอ เดี๋ยวว่าตายแล้วไม่ ไม่เจ้าอย่าตายอ่า โอเค เราก็ดูจากท่าทางของ ใครวะ ของใครวะ ของรุจิอ่าของรุจิแล้วก็น่าจะเดทไปแล้ว โอเคทีนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จในการเสก ในการเสกนะครับพูดว่าเสกเลย เสกมาสองครั้งสองครั้งสองครา โอเค โอเค คลิปเมื่อกี้นี้เราเสกกี่ครั้งก็ เอาไปเอาไป ลูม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  ลูม มันจะทุบออกไหม โอเค อ่ะโอเคครับ เออพอดีสร้างอันนั้นพอดีเลยใช่ไหมชิมิใช่ไหม อยากพอดีสร้างอันนี้มาพอดีครับโอเคมันก็เลยกันได้ อ่า โอเค คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอีกเลย อ่ะ โอเค งำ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  นี่มันจะน่าสนใจไหมเนี่ย โอเค อืม มาเดินเล่นกันดีกว่ามา เดินเดินเล่นคุยกันดีกว่า โอเคปึ๊บ เฮ้ยเอ้ยหลุดหลุด ใช้ใช้อะไรดี แค่นี้สินะ เฮ้ยไอ้ออกไม่ได้ โอเคได้ละ อ่ะเรามา คุยกันดีกว่ามา โอเค อ่าก็อย่างว่า โอเคผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ที่เขียนไม่ออกผมผมก็จะทำให้ดีที่สุด ก็ถูกนี่ก็ต้องทำให้ดีที่สุด นะ โอเคไม่รู้ว่าจะพูดยังไง อ่าก็ขอบคุณคนที่กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะ แล้วก็กดติดตามก็เหมือนกันละ โอเคไอ้นั่นก็ตามมาอยู่ได้ ไอ้นั่นก็ตามมาอยู่ได้เออจะตามทำไม จะมาทำไมนักกันนะโอเคผมปลอมนี้ขึ้นเนี่ย โอเคจะได้มองเห็นนะครับผม เฮ้ยมันไม่ชัดจังวะ โอเค อ่ะ ก็ขอขอบคุณคนที่กดติดตามหรือว่ากดไลค์กันด้วยอ่ะ ก็ขอขอบคุณกันด้วยนะ นะครับโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับการล้างแค้น ไม่ใช่การการล้างแค้นอ่ะก็การล้างแค้นรุจิที่ทำให้เราตายหลายรอบเตะหลายรอบไม่รู้ว่าจะเตะเยอะจัง โอเคเราลองกด โอเค นะ โอเค คนที่อะไรวะไหนว่าอะไร ติดตามอ่าติดตาม ซีรีส์วันพีซนะครับโอเค ก็ใกล้จะจบกันแล้วครับผม อ่าก็ตอนที่สิบสองก็น่าจะจบกันแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้สองเราก็จะไปฆ่า Ender Dragon นะฮะโอเค หรือว่า Ender Dragon นั่นแหละ ไม่ต้องหรือว่าก็ได้ ก็ Ender Dragon กัน ที่ก็จะ ถ่ายอยู่คนเดียวเหมือนเดิมครับโอเค ก็จะผมก็จะเป็นคนพูดที่ไม่หนุกสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องพยายาม พยายามเหมือนเดิม โอเค แล้วผมก็จะทำให้ดีที่สุดมากกว่าเดิมมามากกว่าเดิม ก็มีคนมาโพสต์นะครับโอเคช่องผมก็น่าสนใจ โอเคก็น่าสนใจ อยู่นะ และ ก็ถ้าทำให้ดีกว่านี้ใช่ไหมโอเคผมก็จะจัดให้ผมก็จะทำให้ดีกว่านี้ดีขึ้น อ่าดีขึ้นเหมือน แต่ตอนนี้ไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่เลย พอบอกว่าตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่เลย อ่า ถามว่าต่อจากวันพีซแล้วก็จะไปไหน วันพีซแล้วก็จะไปนารูโตะ โอเค วันพีซนารูโตะครับผม ต่อไปเป็นนารูโตะอ่า นารูโตะโอเคมันก็น่าน่าจะมีหลายอย่างครับผม บอสก็จะมีเยอะมากมายเหมือนกับอันที่ผมรีวิวไปเลย ก็จะมีบอสก็จะมีพวกแสงอุตสาทั้งหลายแต่แล้วก็ตีโคตรแรงเลย อุตส่าห์ใส่ชุดเก้าหางแล้ว ยังตีเข้าอีก โอเค อ่ะ โอเคก็อย่าลืมติดตามซีรีส์หรือ หนึ่งจุดเจ็ดจุดหก ด้วยนะครับ อ่า จะให้ โอเค หนึ่งจุดเจ็ดจุดหก ไม่ใช่ หนึ่งจุดแปดจุดหก ดีเออ พูดผิดพูดผิดพูดผิดพูดใหม่ได้ เอาไว้ โอเค โอเคไม่ได้อากาศ เสียงผมก็จะเบาไปบ้างเพราะว่าผมดึกแล้ว มันดึก อ่ะ เอ้ที่ ผมก็ขอบอกไว้เลยนะครับโอเคก็คำหยาบเยอะ บ้างครับ บางครั้งบางครั้ง บางครั้งบางคราวก็จะมีคำหยาบ เช่น ก็มันก็ ก็ก็มันไงก็มัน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 เผา มันเผา ยิงนี่ยิงเข้าเป้าหล่ะยิงเข้าเป้า ก็บ้าอยากกลายเป็นน้ำแข็งไหมเรา ไอ้นก ไอ้นก โอเคด่าพี่พ่อใครเนี่ย ปั๊บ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 เห็นไหม ปึ๊บ ทำไร โอเคพี่เราเย่โอ้เย่โอ้โอ้โห โอ้โห skeleton ก็ชนะจนได้ โอเคไม่กล้าลองยิงดูเออ เอ้ยโอ้โหมาก็โอ้โห โอ้โห รับปะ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 ตีโอ้โห โอเคตอนคราวนี้แมงมุมก็ชนะ โอเค อ่ะก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดดีกว่าอ่ะก่อนปิดเราจะมีพิเศษให้ดูกัน อ่ะแล้วเราไปดูกันเลย อ่าโอเคครับอ่าเราก็มาคลิปส่งท้ายกันแล้ว คลิปส่งท้ายดิโอเคคลิปอันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษสักหน่อย โอ้โอ้กระตุก โอเคจะเปิดละเปิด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  เปิดไอ้ ต้นกด โอเคครับ โอเคไปแล้วโอเคตอนนี้ก็ไปแล้วครับโอเค เดี๋ยวอ่ะดันแล้ว โอเคแล้วมันเราเปิดประตูนี้กันด้วยเลย โอเค มา เดี๋ยวผมจะเป็นคนเปิดประตูเองอย่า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 มาเกะกะอย่ามาเกะกะ โอเคตอนนี้ก็ต่อสู้กันแล้วโอเค ผมกระตุก โอเคแล้วนี่ตูกันแล้วโอ้โหเราจะมาดูกันครับว่าใครจะเป็นคนชนะกัน อ่าใครจะเป็นคนชนะโจรสลัดหรือกองทัพเรือ โอเคมา สรุปอะ โอเคเราจะไม่ไปใกล้ครับ โอเค สู้กันอย่างหนักครับตอนนี้เราก็ตายเดี่ยวมาครับ โอเค จะมาดูกันว่าโจรสลัดคนไหนจะชนะกัน ไม่ใช่โจรสลัดเลยโจรสลัดหรือกองทัพเรือคนไหนจะชนะ โอเคตอนนี้ก็ มิสเตอร์ไฟหรือหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดคอกโคไดก็ได้จัดการเรียวคุมะลงไปแล้วอันนี้ โอเคยักษ์คนยักษ์ก็ถูกโอ้โห โอ้โหเหลือยี่สิบครับโอเค ไอ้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 โอ้ โอเค เราก็รู้กันแล้วว่าใครชนะกัน อ่ะ คนชนะก็คือโจรสลัดนั่นเอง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  ตีไม่เข้าอ่ะทำไง ไม่เข้าใช้ขาไฟแล้วกัน ไม่ใช่ขาไฟแล้วหนึ่ง คาถาไฟมังกรวาลี มังกรวาลีคาถาไฟตรงไหน โอเค ทางเล่นละทางเล่นละทางเล่น มา โอเคครับดูจากเวลาแล้วนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ อ่าเราก็เป็นคลิป ที่เท่าไหร่อ่ะ สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดหรือสิบสองแล้วโอเค ก็จะจบกันละมา บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บใครอยากดูคลิปต่อไปก็กดติดตามกันด้วยอ่ะใครอยากวะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครอยาก ใครชอบก็กดไลค์กันด้วยอ่ะ หรือว่า subscribe หรือว่าทั้งสองอย่างก็ได้ โอเคไป ปั๊บปั๊บปั๊บ จงอยู่กับความเหงา ไป ไปละ บาย